ในคลิปนี้แก้วจะสอนทำสามดาวบ้าน สิบเอ็ด ด้วยสูตรซุปเปอร์พ่อมดล่องหนลาวาลูน สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำสามดาวได้ดีมากๆ แถมเล่นไม่ยากด้วยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะสอนเล่นให้ชมกันครับว่าสูตรนี้เล่นอย่างไรทางที่ใช้ตามนี้เลย เราจะใช้ระเบิดห้าตัวเพื่อเปิดกำแพงให้คิงกับควีนเข้าไปด้านใน ใช้บอลลูน ยี่สิบหก ตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตีอาวุธที่เหลืออยู่ ใช้มังกรน้อยหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวตัดทางช่วยคิงควีนใช้มินเนี่ยนสิบตัวนะครับเพื่อที่จะเก็บสิ่งก่อสร้างหลังจากบอลลูนเข้าไปด้านใน แล้วก็ใช้ลาวาสามตัวนะครับสองตัวใช้โจมตีหนึ่งตัวใช้เป็นตัวแทงให้กับเรือเหาะรบนั่นเองในแบบที่ใช้นะครับเราจะใช้แช่แข็งสามขวดครับไว้แช่ทางฝั่งของ อาวุธนะครับเวลาที่เราใช้ ที่เราใช้บอลลูนนั่นเอง แล้วก็น้ำยาล่องหนห้าขวดนะครับไว้ใช้กับซูเปอร์พ่อมดนะครับยาพิษหนึ่งขวดเอามาไว้เผื่อเจอฐานแคนนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนออกได้นะครับถ้าคิดว่าไม่เจอฐานแคนอาจจะเปลี่ยนเป็นวิ่งไวนะครับหรือว่าจะใช้เป็นอายาแช่ก็ได้เลย แล้วก็น้ำยาวิ่งไวสองขวดนะครับมาช่วยบอลลูนให้เคลื่อนที่ได้ไวขึ้นแทงที่ใช้นะครับจำเป็นต้องขอ ซุปเปอร์พ่อมดสามตัวนะครับจะใช้เศษห้าตัวเนี่ยจะเป็นคนเถื่อนก็ปิ้นหรือว่าจะเป็นธนูได้เลยนะครับแต่แก้วจะขอธนูนะแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับใช้เป็นน้ำยาบ้าเอาไป ให้ซุปเปอร์พ่อมดบ้าคลั่งนั่นเอง แล้วก็ใช้เรือเหาะรบนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้นะครับที่บายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลยโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านอีกแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับมาถึงดูเลยนะครับว่าเราเห็นสารวานนะครับเป็นเส้นเดียวหรือห้าเส้นถ้าเส้นเดียวเนี่ยเราปล่อยไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นห้าเส้นครับเราจะต้องเข้าที่ลาวาห้าเส้นนะครับเพราะว่าบอลลูนของเราเนี่ยเล่นยากนั่นเองแกเข้านะครับถ้าเป็นแบบนี้เราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราเข้าที่ควีนน่าจะโอเคนะครับโดยเราเข้าด้านขวาเดี๋ยวเราเข้าไปกันแก้วจะเข้าชมกันนะครับว่าแก้วเข้ายังไง แก้วใช้ลาวาลงไปนะครับและใช้บอลลูน แก้วปล่อยเรือรบเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็เรือรบจะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ด้านล่างนั่นเองพอเราเข้าไปนะครับแก้วจะปล่อยฐานลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ยาบ้านครับจากนั้นก็จะทำการใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะโจมตีโซนนี้เลยนะครับเราล่องหนลงไปด้านล่างเพื่อที่จะโจมตีควีน โอเคเราล่องหนลงไปด้านล่างนะตรงนี้เลยนะครับโอเค เราสามารถที่จะทำการ ล่องหนลงไปได้เพิ่ม แต่เราจะไม่ได้เพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าเราได้โซนนี้มานะครับได้บ้านได้ อ่า Queen ครับได้ X-Bow ครับก็ถือว่าเยี่ยมเลย จากนั้นครับเราจะเข้าก็อาจจะเข้าไปที่ฐาน clan ครับเพื่อที่จะกำจัดฐาน clan แต่แก้วเห็นแบบนี้นะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเข้าด้านล่างขึ้นไปด้านบนได้นะครับฉะนั้นเราจะใช้ King กับ Queen ไปด้านขวานะครับก็ปล่อยมังกรน้อยไปตัดทาง และใช้ King ลงไปนะครับ King จะไปด้านขวานะครับพอมังกรน้อยตัดทางแล้ว แล้วเราจะใช้ Queen เนี่ยเข้าไปนะครับเพื่อที่โจมตีโซนนี้จากนั้นครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับก็ป้อมพูอยู่ด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราจะปล่อยลาวาลงไปนะครับและใช้บอลลูนลงไป ถ้าเป็นป้อมธนูครับก็ปล่อยลงไป สามถึงสี่ ตัวนะครับปืนใหญ่ก็เช่นกันครับ สามถึงสี่ ตัว แล้วก็ปล่อยลาวาลงไปเพิ่มปล่อยปูเดลงไปตรงกลางครับก็ช่วยจะได้ช่วยเพิ่ม buff เลือดนั่นเองเราลงไปด้านซ้ายครับหมดเลย แล้วก็แก้วคิดว่าแก้วจะแช่ไปที่ป้อมอินทรีกับเครื่องกวาดอากาศครับแก้วใช้วิ่งไวปล่อยยาพิษไปที่ทหารแค่ไอ้โครงกระดูกเลยนะครับและใช้วิ่งไวไปที่เสาลาวาโอเคประมาณนี้เลยนะครับเราจะขึ้นไปด้านบน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะทำการใช้ skill คำพิมพ์ตาของปูวเดนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแช่ไปได้ เราใช้ minion ครับลงไปตรงที่ไม่มีใครโจมตีครับแก้วลืมใช้ระเบิดครับก็สามารถที่จะปล่อยทิ้งไปได้เลย ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ minion จะเข้าไปนะครับเราก็ต้องเก็บให้ทันเวลาและอาวุธก็พังลงไปนะครับเห็นไหมครับว่าพอเล่นจริงๆก็ไม่ได้ยากครับผู้ชมอาจจะเกิดความกลัวนะครับว่าได้ยินชื่อลาวาลูนแล้วสูตรนี้มันต้องยากแน่ๆเลยแต่เล่นจริงแล้วนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะอาจจะเล่นสองสัปดาห์ก่อนนะครับพอจับจุดจับทางได้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มเล่นให้เก่งขึ้นได้นะครับแรกๆเนี่ยก็อาจจะลงบอลลูนยัดๆกันไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยฝึกลงแบบนับนะครับสามตัวสี่ตัวแบบไหนจะยืดหยุ่นกว่ากันก็สามารถที่จะค่อยๆฝึกไปได้นะครับแก้วเองก็ฝึกอยู่เหมือนกันก็จะช่วยเรานะครับสามารถที่จะเล่นสูตรอ่าซุปเปอร์พ่อมดล่องหนลาวาลูนได้นั่นเอง มาชมไม้ที่สองกันดีกว่านะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าเสาลาวาเป็นเส้นเดียวหรือห้าเส้นบ้านหลังนี้นะครับเสาลาวาเป็นห้าเส้นทั้งสองป้อมเลยนะครับแล้วก็ป้อมอินทรีอยู่ด้านซ้ายเครื่องกวาดอากาศปรับไปด้านบนด้านล่างครับมี Queen อยู่ด้านล่างแต่ว่ามีหอคอยระเบิดครับซึ่งจะเป็นปัญหาของเรานะครับเมื่อเราใช้ซูเปอร์พ่อมดนั่นเองฉะนั้นเราต้องหาทำเลที่จะเข้านะครับเพื่อที่จะเข้าไป แก้วมองว่าบริเวณด้านซ้ายนะครับเราเข้าไปได้ เราใช้ลาวาลงไปนะครับมันจะพุ่งไปที่ป้อมพูนครับเราปล่อยเรือลงตามไปนะครับแล้วก็ใช้อา minion ไปที่กระต๊อบช่างก่อสร้างครับแก้วอยากจะปล่อยลงไป โดนล้มเข้าไปนะครับเจอลูกโป่งสีดำครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแล้วก็เททหารปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเราสามารถที่จะล่องหนลงไปได้เพิ่มนะครับตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีกับดักทอร์นาโดครับเราต้องใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็ซุปเปอร์พ่อมดนะครับจะทำการโจมตีด้านบน เราล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะทำการโจมตี แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ป้อมลาวาด้านล่างนั่นเอง เราได้ queen ครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ king กับ queen เข้าไปได้ไหมแก้วคิดว่าไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจะต้องเข้านะครับโดยแก้วตัดทางด้านบนละกันเดี๋ยวแก้วบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมแก้วตัดทางด้านบน แก้วใช้ king ระเบิดลงไป แก้วไป queen ลงไปนะครับเพื่อที่แก้วจะใช้ลาวาบอลลูนครับมาด้านล่าง แล้วก็ไปด้านซ้ายนั่นเอง ซึ่งแก้วจะใช้ king กับ queen ไปด้านบนครับเราอาจจะต้องเข้าเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ทันเวลาเดี๋ยวเราดูนะครับว่าป้อมพูอยู่ตรงไหน อยู่ด้านขวาครับเราปล่อยลาวาลงไป ป้อมพ่อมดไอ้ป้อมธนูครับสามตัวสามตัวสามตัว สามตัวนะครับแล้วก็แก้วก็ใช้ลาวา บอลลูนลงไปนะครับและแก้วปล่อยปูเดนลงไปด้านล่างนะแก้วไม่ได้ปล่อยด้านบนครับเพื่อที่จะเข้าไป ซึ่งผู้ชมสามารถที่จะวางแผนได้นะครับว่าจะปล่อยปูเดนลงไปตรงไหนนะครับหรือบอลลูนไว้สักหนึ่งตัวครับเพื่อที่จะ ทำให้ไม่ผิดพลาดนั่นเอง โอเคเราแช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับแล้วเราใช้วิ่งไวนะครับวิ่งไวไปหาเสาลาวาครับเราปล่อยยาพิษไปที่โครงกระดูกอากาศเลยครับเราแช่ไปหนึ่งที ที่เสาลาวานะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมพุด้านซ้ายเราใช้ skill คัมภีร์มาจากปูเดนเลยครับแล้วก็บอลลูนที่เหลืออยู่ครับเราปล่อยลงไปด้านซ้ายเราใช้วิ่งไวลงไปนะครับก็สามารถที่จะทำการเก็บสามดาวได้นั่นเองคือสูตรนี้นะครับเราอาจจะต้องฝึกบ่อยๆนะครับอาจจะซ้อมกับเพื่อนใน clan ก่อนแล้วก็ไปตีจริงครับก็ลองเล่นดูนะครับว่าเราจะอ่านแผนเข้ายังไงนะครับส่วนใหญ่แก้วจะไม่ค่อยได้ดูหรอกนะครับว่าแก้วจะเข้าลาวาลูนตรงไหนส่วนใหญ่แก้วจะดูนะครับว่า key defense นะครับมันอยู่ตรงไหนอ่าอย่างเช่นถ้าอยู่ตรงกลางครับเราก็เข้าไปตรงกลางและโจมตีนะครับพอเราโจมตีได้ก็ดูที่เหลือครับว่าเหลือ queen ไหมเหลือเสาลาวาห้าเส้นไหมเพื่อที่จะใช้ king กับ queen เข้าไปจัดการครับแล้วก็ใช้ ลาวาลูนครับเข้าไปตามหน้างานนั่นเองแก้วก็เปลี่ยนแผนได้นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องลงเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับเราก็สามารถที่จะพลิกแพลงได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันนะครับว่าเป็นยังไง มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับแก้วอยากจะตีชมกันครับเป็นบ้านที่กว้างๆครับทำให้เราเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับแก้วเข้าใจว่าเขาน่าจะจัดมาเพื่อกันทางฝั่งของ ซุปเปอร์ธนูล่องหนนั่นเอง โดยตรงกลางครับมี key defense นะครับอาวุธหลักอยู่ตรงกลางเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราเข้าด้านขวานะครับใช้ลาวาเข้าไปและใช้เรือรบเข้าไปนะครับสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปถึงป้อมอินทรีไหมนะครับลูกโป่งสีดำมาแล้วหนึ่งลูกครับแล้วก็เข้าไปถึงครับเราใช้ทหารลงมาปล่อยยาบ้าครับแล้วก็จะใช้ยาพิษล่องหนลงไปเพิ่มโอเคเราสามารถที่จะใช้ล่องหนลงไปเพิ่มได้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะโจมตีตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะล่องหนลงไปได้เพิ่ม โอเค และแก้วดูเหมือนว่าล่องหนอีกหนึ่งขวดครับใช้ลงไปด้านล่าง ก็จะได้ป้อมพูด้วยนั่นเองเป็นการตัดทางไปในตัวนะครับฉะนั้นป้อมพูเหลือสามป้อมครับเราต้องตัดทางด้านขวาครับเพื่อที่จะเข้าไปอ้อมไม่ได้ครับเพราะว่าควีนอยู่ด้านล่างเราต้องกำจัดควีนก่อนครับควีนเป็นอะไรที่เป็นปัญหามากๆเลย เราใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้ายแล้วปล่อยระเบิดลงไปตรงกลางเพื่อที่จะให้คิงเข้าไปหาควีนและใช้มาริทูดาได้เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีส่วนควีนครับจะเข้าไปด้านในแล้วก็โจมตีป้อมพูได้ครับฉะนั้นเราจะเข้ากันครับเราจะเข้าด้านบน ด้านล่างครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคิงกับควีนเราใช้ทางฝั่งของ ลาวาลงไปครับด้านบน แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับแก้วปล่อยลงไปที่ป้อมพ่อมดห้าตัว แล้วปล่อยไปอีกสักสองตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และแก้วใช้มินเนี่ยนลงไปสักสี่ตัวนะครับตรงนี้เลย และแก้วใช้ลาวาไปด้านบนครับใช้บอลลูนไปที่ป้อมธนูสามตัวป้อมเทสลาสามตัวนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาวิ่งไวครับลงไปแล้วปล่อยปูเดินลงไปด้านบนครับช้าไปนิดนึงเราแช่ไปที่ป้อมธนูแล้วก็ป้อมเอ็กโบนครับเราใช้วิ่งไวลงไปเพิ่มใช้มินเนี่ยนลงไปด้านบนครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ทางฝั่งของยาแช่ครับแช่ไปที่ป้อมพูได้เลย และแก้วใช้บอลลูนครับลงไปด้านซ้ายเป็นการช่วยบีบบีบทางครับให้แคบลง และใช้มินเนี่ยนลงไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ไปที่ป้อมพูได้เลย แล้วก็ปูเด่นครับสามารถที่จะลงมาได้จะใช้ skill คัมภีร์มตะตอนนี้ได้เลยครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้ตอนที่เจอกับลูกโป่งสีแดงก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกโป่งสีแดงนะครับมันจะโจมตีแบบกระจายนะครับทำให้มันโจมตีได้หลายตัวนั่นเองเราใช้ skill คัมภีร์มตะจะคุ้มนั่นเองครับแต่ว่าต้องจับตาดูให้ดีครับว่ามันขึ้นมาเมื่อไหร่อย่างเช่นด้านขวานครับเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็เอออาจจะใช้ได้นะครับโอเคอาวุธพังลงไปหมดแล้วนะครับที่เหลือบอลลูนก็จะเข้าไปโจมตีสิ่งก่อสร้างรวมทั้งมินเนี่ยนที่เราได้พยายามเก็บกวาดด้านนอกก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับและนี่ก็เป็นสูตรซูเปอร์พ่อมดล่องหนครับแก้วว่าเป็นสูตรอีกหนึ่งสูตรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับบ้าน สิบเอ็ด ตีได้แทบจะทุกทรงเลยนะครับแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะโจมตีใส่บ้านที่มีลาวาห้าเส้นสองป้อมนะครับจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าเลยยังไงคุณผู้ชมเอาสูตรที่แก้วสอนครับไปใช้ไปฝึกดูนะครับจะได้เล่นเทพๆนะครับแล้วก็โชว์สามดาวเท่ๆในบอลเลย